สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของนักชกชาวไทยตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ขึ้นชกกับนักชกชาวจีนจี้เซียง โดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่เมืองเจิ้งโจวประเทศจีน ในรายการบูหลินเฟิง 2019 World Max Tournament ในพิกัดน้ำหนัก 67 กิโลกรัม เมื่อวันที่ 29 กันยายน ปี 2562 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน ก็ต้องขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเอาขึ้นมาก็ตีกันเลยวัดเถาะเตะไส้เบิ้ลเข้าไปตัวตะวันฉาย ตะวันฉายหันหน้ามานะครับนะส่วนจีนนี่ก็ใส่ส้งสีขาวหันหลังมาถือเตะเข้าแขนดังเพี้ยเลยตะวันฉายถีบหัวโอ้โห ตะวันฉายนี่ถีบเก่งนะครับเนาะเมื่อก่อนก็เคยถีบแสงมณีนะครับแสงมณีสอเทียนโพสมัยก่อน ถีบน็อกกันแล้ว เอาว่ายังไงโว้ยนักชกจีนเข้าห้านแล้วนะไอ้หน้าอ่อนพระเพิ่นว่าเอาตอนนั้นก็อายุ20 ปีตอนนี้20 ปีแต่หน้าละอ่อนเหมือนเด็กบรรท ขยับเข้าห้านพวกนักชกชาวจีนจี้เซียงเอาโดนไส้พาดเข้าเอิกดังเป๊ะเลยว่าเอาว่าตั้งแต่จี้เซียงจี้เซียงเนี่ยก็เป็นมวยกำปั้นหนักนะครับไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ก็น็อกมาหลายคนบรรท เอาเตะไส้โอ้โหสะเทือนไปถึงหัว หัวสั้นงอกเลยเอาเตะไส้ของหน้าท้องโอ้โหเอานี่แหละครับสายดารานะ มันสายดารามันบล็อกขังบัดได้นะ เอาล่าสุดก็ชกแพ้2ไฟติดต่อกันนะครับสำหรับตะวันฉายโดนหมัดอะไรเห็นไหมเห็นไหมเขาเป็นมวยหมัดเนี่ย เปลี่ยนจากไอ้สายดารามาเป็นแข้งซ้ายทลายจักรวาล สิงห์ดำทลายโลกมันเอานั่นๆเห็นไหม ต้องกันหมัด แต่แปลกนะตะวันฉายนี่หลบหมัดไม่เก่งนะ มวยถ้าจะให้อัจฉริยะนะครับต้องต่อยหมัดหลบหมัดเป็น ถ้าหลบหมัดต่อยหมัดไม่เป็นนี่เสียของนะครับ เพราะว่าฝีมือเก่งสุดยอดแต่ว่าเนี่ยโดนต่อยค้างครั้งเดียวล่วงเนี่ยได้ดู เนี่ย จะชอบปล่อยหน้านะครับ
这是一个蛮不错的一个做法。
ชอบปล่อยหน้า เนี่ยทำให้โดนหมัดง่ายมันถอนแข้งเนี่ยโดนเขาเคาะคางไปแล้ว2ป๊อกนะครับ
一直往前逼近的
เอา รู้สึกว่ามีอาการนะครับโดนหมัดเข้าที่คางเนี่ยรู้สึกว่าขาสั่นเอาเตะซ้ายบ่ เอาซ้ายดาราซ้ายดารากับเตะได้ไหมเสียเขาว่าตีมัดไหน
往后走啊，胸有成竹。
แต่เตะได้สวยนะครับเตะได้สวยแต่ว่าบ่เตะบกคนอุ้ย เตะที่ไหนเก๊กอ้าปากแค่นั้นสมมติขยันเตะก็ได้
脸庞都有一种
เอานั่นก็เริ่มเล่นขาเริ่มเล่นขาเอาไว้ไหนเอาเตะซ้าย
很有这个气质啊。
ไฟล่าสุดนะโดนเตะขาแล้วยังไงตะวันฉายนะครับก่อนก็แพ้น็อก โนอิริ แล้วก็มาเขาบอกว่าขาหักแล้วเลยไม่ได้ดู
而且你看他打
เอาไว้ไหน เอากรรมการคือบ่มีบทบาทเอานั่นเอานั่นต้องหลบเป็นสิ ต้องหลบหมัดให้เก่งเหมือนแสนชัยนะ เนี่ย แสนชัยนี่ไม่มีจุดบอด นอกจากเจอมวยหนุ่มๆไล่ตีเขาเอาว่างเลยตะวันฉาย
这个也蛮有趣的，拳拳吃我
เตะเขาเตะดังตาปลดไปเตะโอ้ยโดนนวดลำตัวดังโป่งหลังอีกแล้วเอาบื้อมาสิ เนี่ย ลำตัวไม่เท่าไรนะแต่โดนค้างไม่ได้นะตะวันฉายเนี่ย
用搂抱来化解吉祥的攻势。
ไม่รู้ว่าเป็นมวยคางเปาะมาแต่สมัยไหน เตะซ้ายขวาท้องนะเห็นไหมเอาเตะซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะกูแห้งแถกพนักเก็กบา
我们看吉祥如何去应对哈，接下来。
เอาลองเบิ้ง เนี่ย เตะซ้ายหนักนะเนียนเนียนตาเหมือนกับโรเบิร์ตแกนนอลสิงห์เตะ
当然，吉祥飞扑。
แต่โรเบิร์ตก็หลบหมัดไม่เป็นเนี่ยโอ้ยถือหัวต่ำดัง เอาหัวโขกเข้าไปเลยว่าขันนะ
刚刚达万菜碰到一下之后，
เตะซ้ายแล้ว ร่องเบิ้ง โอ้ภาพสโลว์เนาะครับเนาะ
哟，
อากามาอะไรอ่ะยกถีซอง
方法。
ชัดเข้าลำตัว
吉祥上场比赛经常带为一样，就是直接勾对手，然后呢，第二回合把自己的眉骨给撞开了。
โอ้ยมันสิรุดเบาไตอยู่เลยเตะขาเข้าไปโอ้เตะขัวเอาแน่ไปเสียผิดขัง เอาเคลียร์ขาเบาๆเอาตบด้วยหมัดขวาสองครั้งครับตะวันฉายเตะซ้ายโอ้โห
那你看刚刚在画面上达吉祥撞
เอาเตะเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้เตะเข้าไปโอ้ยป้าทนจังทนจังโอ้โหปั่นเตะงวดเตะคุยพี่น้องเอ้ย
保护自己动作，
เอาเตะอีกเตะอีก โอ้โหนี่แหละสายดาราจีนนี่ว่านั่งน้ำไรเงี้ยอยู่กัน
这个达万才的经验。
อามังคือเตะแห้งแค่นอกนะ เตะอีก ไว้ ลองเบิ่งแล้ว
看这个达万他一个扫踢，神出鬼没。
ตะวันฉายเนี่ยก็
哇，这达万猜的腿法的这个力量确实是很足的哈。
ถือว่า เก่งเกินวัยนะฮะ
不管是扫踢或正蹬，
เก่งเกินวัยแล้วพอโดนหนักๆเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเอาเตะไส้เข้าไปไส้หนักเอิก
且呢，这一个达万猜现在腿法也练出来了。
ว่าจังไงวื้อออกมาก็เตะไส้ตัว เนี่ย เดี๋ยวนี้หมัดเนี่ยเขา
吉祥把他
คนต่อยหมัดในต่างประเทศฝรั่งนะ
角落，
บางทีเราหลบได้นะแต่ไปเจอพวกฝรั่งเนี่ยหลบไม่ได้ เพราะเขามีเทคนิคการต่อยการดึงการยื่นการอะไร
哇，
เทคนิคการต่อยหมัดทำให้หลบไม่ได้
因为第一回合我们的吉祥
ตามที่เคยเห็นมาวะ
腿
เอาว่าจังไหนตะวันฉายเอาถีบหัวเข้าไปตัว
所以呢，达万才在第二回合就
เมื่อกี้ได้สี่แข้งเบิ้ลเข้าไปโอ้โห
勾住，
เก๊กเก็บมันขี่แตก
这是打 MMA 常会做的一些
วื้อไส้เขากกหัวแน่มาเสียผิดขังอีกแล้วเอาตีเขาค้างดังละลอกเมือง
我们待会再看一下，
ถ้าเขาต่อยหมัดแล้วเราต้องหมัดสวนบ้างบางโอกาสนะเขาจะได้รู้ว่าเราก็ต่อยหมัดเป็น
勾住，
ตีไส้เข้าไปไหนวะเขาค้างดังดังชั่วเลยมั้งกัน ต้องตีเขามาตีแทงเขาเข้าไปนะโอ้ยลองเมือง
再拨。
ลองเมืองกับตะวันฉายไหมเนาะ เอาทำไม เตะเข้าไปนะโอ้โหดังตับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้เตะแห้งอยู่เนี่ยนั่นแหละ
真的是吉祥的拳很难打到我们达万猜里。
เตะสวยนะครับนะโอ้โห ถ้าจีนไม่ทนนี่กองแล้ว ยังว่าใส่ดาราไปเนาะ
我们观察
เอา
吉祥在
เตะเข้าไปโอ้โหพี่น้องเอ้ย
身上
มันสะบัดไปถึงคางไปถึงหัวน่ะ
但是呢，达万才
หัวตอนเง่ามอกเราไปเตะท้องเทียนึงมา
没什么特别的
เอาเตะอีกวะ
身上的哮喘跟伤人也
เอาเริ่มขยาดแล้วนะครับนะลำตัวเริ่มโอ้โหงองอว้าโอ้ยกัดฟันต่อยเหรอเอาเตะอีกเตะอีก
勾住了。
บ่ได้พากมวยออกมาเสียมวยล่ะ
因为如果让吉祥拨开的话，他就会背对吉祥，会被吉祥打。
เอา
然后呢，达万才是勾住他，我就不会背对你了。
เนี่ย แต่โดนหมัดไม่ได้นะตะวันฉาย ถ้าโดนหมัดไม่ได้ก็ต้องฝึกหลบหมัดบ่อยๆนะ เหมือนพี่มาศเอาแท่งเขาเข้าไป ว่าจังไหน
达万猜这个
เตะเข้าไปแล้วเอาตีเข้าไปเตะบ่ ลองเบิ่งตีล่ะกับตะวันฉายไหมเนาะเตะสร้างไตมาสี่ตัวไป
吉祥
โอ้ยบ่เป็นคุยเตะเข้าไปโอ้โหโอ้
左半部
จุกพี่น้องเอ้ย
红的，
รากกระดกเปิ๊บลงหันเฮ้
这个达文一定是就是心中有数的
是。
โอ้ย
啊，我知道怎么样去
อันนี้เขาเรียกว่ากระเด็นตามแข้งปิวไปตามแข้ง
怎么样来迎击，就是特别的自如那种。
ว้า
哇，那个腿跟棍子一样，跟铁棍一样。
มั่งคือเตะกูแห้งแถบพะนะ ไว้ก็เตะแห้งแล้วเนาะ
我们联合腾讯新闻极速版为大家准备了10万金币红包，只要扫描屏幕下方的二维码，就是喜欢的选手就可以领取了。
มาตีจังสัน ก็หมดยกที่สองนะครับเราก็มาแล่ยกที่ซ้ำอันนี้ภาพซ่า เนี่ยเห็นไหมโอ้โห
拳法也打
สวกเขาค้างดังละ
再来，
ดังแห้งแปรๆอยู่ เนี่ย อันนี้ก็คือภาพซ่านะครับเนี่ย
耍吉祥这样
เราดักต่อยเข้าหน้าได้สวยๆเนี่ย
西吧。
ดูจีนชกแบบนี้ถ้าเจอมวยหมัดหนักๆนะมวยไทยนะร่วงแล้วนะครับปล่อยหน้าเข้ามาต่อยเลยมวยจีนนะ อากามาแล่ยกที่สามนะครับเนาะ ในยกที่สามก็มาแล่ว่าตะวันฉาย
第三回合的比赛，其实吉祥应该要调整一下了，我觉得。
สิเตะจักเทีย
是，但是很难了。现在吉祥的这个右手一定很痛的，他出拳会很
ก็มีตะวันฉายแล้วก็มีพระจันทร์ฉายด้วยครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสวยจังเลย นี่แหละ เตะขา เถนกวดลานเนี่ยแหละพวกเห็นว่าทั้งมัดอ้าวโดนมัดแล้ว
今天的
ตีมัดเขากกหูแหละฮุกขวาเนี่ย
随着小偷
ฮุกขวาเนี่ยโดนเข้าทุกทีนะครับเนาะ นี่ไหมอ่าหรือว่าฮุกขวาละตีไส้เขากันหรือวะ
迎击，
ก็นั่นเอาไล่เลยเอาเขาบอกว่าอ้าว
万猜
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
就是逮不到。
คะแนนนำขาดแล้วก็ยังมาก้นขี้ถังให้เขาเห็นดิ ก้นขี้ถังก็แปลว่าก้นจำเบ้าละ
可能是我们的比赛，如果说要热身的话，那他就可以暂时3分。
เอามาจากไหน โอ้ยมวยไทยตีดีป่ะเนี่ย ออกอาวุธได้ทันใจนะครับตะวันฉายนะแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
现在吉祥心里一定又生气又着急。
เอาตีทำไม ตีเขาขวางดังมันให้ดังแมบอยู่เห็นมันแมบก็เขาแท่งเขาโอ้ยดังซัวเลยพี่น้องว่าเป็นใส่อะไรไปอยู่สนองเลยที่อะไรนะโอ้ยทั้งลูกถีบพี่น้องเอ้ย
吉祥性格特点，
เอาบ่จุกแสดงว่ามวยจีนคนนี้ฝึกมาดีนะครับนะลำตัวเนี่ย
还有控制，
อยากออกมาอย่าไปกอดเขาแม่ต้องให้คอยกอดผู้เดียวเอาว่าจังไดเตือน
一只手控制脖子，一只手控制吉祥的右手，
<laughs> เอา
他也没有
หมดอะไรหรือยัง
两只手都箍紧。
ก็ต้องยอมรับโอ้โหโดนหนักๆพี่น้องเอ้ย จะมาแลกเตะเดี๋ยวก็เสร็จสิครับ
解决。
ก็เหมือนไปขึ้นต้นไม้แข่งกับลิงนั่นแหละ เตะเข้าไปโอ้โหน้ำกระจายพี่น้องโอ้ยเตะกันคักเนาะโอ้ยน้องแต่เหลือต้นทราบ
的右手常用三回合的这个腿法，
เห็นวางไหน
他的拳也出不来了。
เตะอีกบ่ ถีบ
哦，再度被蹬走。
<laughs> ก็มีอาการนะครับนะ
吉祥身上一直有一股这种顽强拼搏的劲儿，
เตะเข้าไปโอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยเคยเห็นคักวันนี้ว่าคนเตะกัน
不太去在比赛中呢，不太去想着啊，我比赛要输掉也要怎么样，是想着我努力的把我自己
แม่นผู้ใดล่ะลูกเต้าผู้ใดล่ะพาเลี้ยงมาให้เขา ใหญ่แบบให้เขาเตะคักแท้ เตะขาเข้าไปแล้ว
真实的所发挥出来。
เตะอีกบอลลำตัวลำตัว
这个即将升上那个斗志，那个有感。
โอ้ยกูจุกแทนได้วะ เอา ว่ายังไงขยับเข้ามาอีกเอาตะวันฉาย
我状态怎么样？我就说
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมถีบหัวเข้าไป แทงเขาวะ เนี่ย มันเข้าหลวมนะทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งแน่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  นั่นเอาแน่บ่ได้ดิบ่ได้ดิ
非常的冷静。
โอ้ย สิไปเอานายเขาตีบ่ได้แล้ว
可惜的地方啊，从他过去的战绩到现在都是
เตะซ้ายเข้าลำตัวนะครับ
低的。
ปกติมวยหมัดหนักเนี่ยก็ต้องเตะแขนนะเอาเตะเข้าไปเอาน่ะนั่น
一个而且他是扫
ไม่ได้นะครับนะเคยมีนะครับเคยมีนะลูกนี้นะไอ้รอบชิงนี่แหละ ไปยืนลองของเนี่ยเตะเข้าไปตัวให้มันตีให้ยัง ไปยืนแล้วพอมันโดนป๊อกเข้าคางนี่ก็โอ้ยเสียแล้วแล้วอันเถอะ เสียแล้วแล้วก็ไปว่าเซ่ไปเซ่มาตัวเตะโอ้โห งอเป็นกุ้งก้ามกราม เอาเมดยกสุดท้ายเนาะครับเนาะกะคงสิบ่มีปัญหาหยังบันเถาะตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชนะฮะฮะฮะตัว จบเท่านี้แล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ